ดูปกให้หน่อยดิซื้อมาข้างล่าง500
บายน้อง โอ้เขาแกะทองขายแล้วมันจะแท้วเนี่ย ดูดิ
ซื้อมา500วัดใจเข้ามา
วัดใจไหมเดี๋ยวพี่ก็ส่องดูนะ
ใช่ ได้
ถ้าแท้นี่ก็เอาเรื่องเลยนะเนี่ย ก็ฟอร์มนี้ยังไงตอนนี้ก็อยู่ประมาณ40,000ป่ะไปมา
ครับพี่40,000ซื้อมา 500
40,000 บวกลบซื้อมา500อ่ะ
โอ้ผ่าโคตรเยอะ
500แต่พี่ดูดีนะเว้ย
เอาดีจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องแกะแล้วกันเอาความชัวร์นี่แกะมาขอแกะแล้วกันนะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้พี่
ถ้าเอางี้ก่อนแกะเนี่ย500ไปจะเอาเท่าไหร่ถ้าซื้อ
เอา40,000
โอ้40,000ไม่ได้กูขาย บ้าว่าขายนี่ไม่ถึง40,000จะเอา40,000ไม่แกะแล้วไม่แกะเองก็ไม่วัดละ
แกเอา
เอางี้เอาแบบว่ามีมุม
ฮะ
30,000อ่ะซื้ออ่ะ
33กัน
ไม่ได้30,000แรมซื้อมา500เอง แต่ยังไม่แน่ใจนะแต่ผมดูดีนะเดี๋ยวเราแกะเนี่ยจะดูว่าเราดูตัว